เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึก
สวัสดีครับ ผมก้องสารัตน์สังคปรีชานะครับ วันนี้อยากจะมาเชิญชวนครอบครัว A4S ทุกๆ ท่านนะครับ ที่มาจากทุกจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน อยากจะชวนทุกคนมาสนุกกันในงาน Hero Black Tie นะครับ จะจัดขึ้นที่ JJ Mall วันที่ 20 มีนาคม 64 ที่จะถึงนี่นะครับ มาสนุกกันให้ได้ครับ
ไม่อาจจะรู้ว่าเธออยู่ไหน อยู่ยังไงเมื่อเราจากกัน